ขอลาออกจากงานได้ไหม
เออเอออันนี้อันอันนี้อีกเรื่องหนึ่งทำไมตอนนั้นถึงถึงกล้าให้ซีออกทั้งทั้งที่แบบเงินซีเงินเดือนหมื่นห้าเทรดก็อ่ะได้ขึ้นมาหน่อยเทรดเทรดมาได้มันละสองสามหมื่นอ่ะตอนตอนนั้นตัดสินใจยังไงที่เออออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับทุกคนก็จากสารคดีนะครับที่ทุกคนได้ดูไปนะครับทุกคนอาจจะได้เห็นเรื่องราวที่ผมประสบความสำเร็จแต่ผมบอกเลยว่าอันนั้นน่ะถึงแม้ว่าวิดีโอนั้นน่ะมันจะยาวถึงสามสิบนาทีนะแต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของผมซึ่งต้องบอกว่าจุดตัดของผมจริงๆแล้วกันอยู่ที่คนคนนี้เลยนะครับความกดดันหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องลูกนะครับเรื่องครอบครัวนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่คนข้างๆผมนี่เลยนะครับก็เดี๋ยวให้คนข้างๆผมแนะนำตัวหน่อยนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอิงนะคะเป็นคุณแม่น้องอาย่าค่ะแล้วก็เป็นแฟนซีค่ะ
อ่าโอเคนะครับก็ อี พี เนี้ยนะครับผมอยากให้มาลองฟังอิงดูว่าจุดเริ่มต้นของของตัวผมเองแล้วก็ครอบครัวผมเนี่ยมันเป็นมายังไงอ่ะผมต้องถามอย่างนี้ก่อนเลยว่าผมคิดว่าคำถามนี้จะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้อืมนะครับผมมองว่าผมน่าจะไม่เคยน่าจะเคยถามแต่ผมก็ลืมนะว่าทำไมเขาถึงยอมให้ผมเทรด อืมอ่ะเดี๋ยวถอถามนิดนึงทำไมทำไมตอนนั้นถึงแบบรู้สึกว่ายอมยอมให้ให้ซีมาเทรด
จริงๆตอนนั้นน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าต้องบอกเหมือนเดิมก็คือเออเราเชื่อเราก็เราเห็นว่าตั้งแต่ตอนเรารู้จักกันตั้งแต่ซ้อมบาสใช่ไหม
อืม อืม
เรารู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าตั้งใจทำอะไรอะมุ่งมั่นทำอะไรแล้วอะมันแบบมันทำได้อะ
แล้วแล้วตอนนั้นเขาน่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
อ้าว <laughs> เอา
<laughs> ไม่
เอาเอาเอาแล้วแล้วทำไมแล้วทำไมถึงยอมยอมอ่ะทำไมถึงยอมให้รู้สึกว่าเอ้ยแบบ
ไม่น่าเชื่อถือ ไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าเพราะว่าความไม่น่าเชื่อถืออะ
อืม อืม
คนที่ทำอย่างอื่นแต่ว่าไม่ได้จริงจังแต่พอมาเป็นเรื่องเทรดอะแล้วซีจริงจังอะซีตั้งใจอะเหมือนตอนนั้นตอนเรียนอะ
อืม
ซีก็ไม่ได้จริงจังเท่าไหร่แต่พอเรื่องซ้อมบาสอะจริงจังแล้วตั้งใจมาก
อืม อืม
มันก็เลยแบบตัดภาพมาเหมือนกันพอเป็นเรื่องเทรดแล้วซีตั้งใจตั้งใจเหมือนตอนซ้อมบาสเลย
อืม
แบบอิงเห็นก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ
อืม
หรือจริงๆแล้วมันคือทางของเขาเออ
อืม
แล้วก็พอยิ่งได้เห็นไปเรื่อยๆว่าแบบว่าซีตั้งใจอะ ซีไม่ได้แบบอ่านแล้วจบไง
อันนี้จริงๆแค่อันนี้จริงๆใช่ไหม
อันนี้จริงนี่จริง <laughs> ซีไม่ได้อ่านแล้วจบไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็คือตอนกลางคืนก็ยังไปศึกษาต่อตอนไปนั่งทำงานอะไรเงี้ยก็ยังไปนั่งดูอีกก็เลยคิดว่าเออสงสัยแบบคงคงมุ่งมั่นอะแบบทางนี้มันคงใช่ทางจริงก็เลยเออลองลองดู
อืม อืม แล้วเป็นไงตอนนั้นที่รู้สึกว่าเรายอมให้ให้ซีมาเทรดแล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้างหลังจากแบบ เอ้ยเออมึงไปเทรดเลยแล้วเป็นไงบ้าง
หลังจากหลังจากตอนแรกเหรอก็ ตอนแรกที่ที่เราทำก็คือตอนนั้นที่ซีเริ่มศึกษายังจำได้ว่าตอนนั้นน่ะเราเองก็ออกจากงานมาแล้วเพราะว่าวิกฤตที่ทำงานใช่ปะพอเจอโควิดปุ๊บก็ไม่มีลูกค้า
อืม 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 อืม
ก็เลยออกมาทำขนมขายกับที่บ้านจำได้ไหม
อืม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 
เออที่เขาไปทำขนมขาย
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะซีก็คือไม่ได้อยู่กับลูก
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าอิงต้องกลับมาขายขนมที่บ้านอืม
ใช่
เราก็แบบเหมือนหารายได้สองทางอะเพื่อจะมาเลี้ยงครอบครัวเรา
อืม
แล้วก็พอยิ่งแบบไปบ้านซีแล้วเห็นว่าซีมุ่งมั่นใช่ไหมก็เลยรู้สึกเชื่อมันเหมือนมันเชื่ออยู่แล้วเอาจริงๆอ่ะแบบเลี่ยนๆก็คือเชื่ออยู่แล้วว่าทำได้
อืม ตอนนั้นตอนนั้นพอจำได้ไหมว่าที่ซีจำได้เราน่าจะเริ่มต้นกันไม่หมื่นห้าก็สามหมื่นปะ ที่เริ่มต้นครั้งแรก
หมื่นห้า
หมื่นห้า
ทุนก้อนแรกคือหมื่นห้า
อืม แสดงว่าการเทรดของผมเริ่มด้วยแค่หมื่นห้านะอันเนี้ยมันเลยมันผมเลยอยากบอกทุกคนว่ามันไม่จำเป็นต้องทุนเยอะเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันไปเรื่องของความรู้ก่อนตอนนั้นเอาผมผมยอมรับเลยว่าผมรู้โคตรน้อยเลยแต่อยากเทรดคือมันเป็นสถานการณ์บังคับใช่ไหมที่เราเราต้องหาเงินละ
อ่า อืม
อ่ะสุดท้ายเนี่ยถ้าแบบเป็นในเรื่องของการเทรดเนี่ยมันก็มันแน่นอนอยู่ละเราความรู้เราน้อย ทุนมันก็หายแน่นอน
อ่าใช่
เออแต่ด้วยแต่ด้วยความที่อ่ะอย่างอิงบอกอิงมั่นใจตอนนั้นซีก็รู้สึกมั่นใจนะเลยเลยกล้าเอาเงินมาลงแบบกับพอร์ตแรกในชีวิต
แต่แต่มันก็เติบโตอยู่นะพอร์ตนั้นนะ
อ่ะเติบเติบโตใช่เพราะจำได้อยู่โพสต์โพสต์โชว์อยู่
พูดถึงมันเติบโตอยู่นะ
ว่าแบบเออหางานช่วงโควิดแม่งโคตรง่ายเลยว่าวันละห้าหกร้อยพันหนึ่ง
<laughs> เออเออเออใช่
เออจำได้จำได้แต่มันก็หมด <laughs> อืม
ตอนนั้นเป็นวิกฤตคือแบบพอมันเรียกว่าพอเหมือนเราแบบเราเราสุดทางแล้วอะเราก็จะมีแรงฮึดออกมาใช่ปะซีก็ไปเทรดไปทำขนมพอไปเทรดปุ๊บมันก็มันก็ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์
อืม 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 อืม
จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันจะใช่ ว่าหรือทางนี้จนซีรู้สึกปะว่าแบบทางนี้คือหรือจะเป็นอาชีพที่แม่งเลี้ยงดูครอบครัวได้จริงๆวะ
อืม ก็อืมจริงๆตอนนั้นก็รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่ามันแทบจะไม่มีคือด้วยความที่ การงานมันเหมือนอ่ะตอนนั้นก็ทำงานประจำแล้วมันไม่มีอะไรมา
อืม
เออไม่มีอะไรมาแบบที่ต้องต้องคนที่ทำเสริมในเวลาที่มันว่างได้จริงๆแล้ว
เออใช่
เออแต่จริงๆก็ถ้ามันมันเริ่มต้นจริงๆอ่ะเผื่อแบบทุกคนอยากรู้ว่าเราเริ่มต้นยังไงอย่างเงี้ย
อืม
เออสุดท้ายแล้วมันเริ่มต้นด้วย แค่หมื่นห้าแล้วก็
YouTube
YouTube
จริงๆ YouTube ก็มีเนื้อหาเยอะจนแบบว่าเออเราเราเรียนรู้
อืม
basic พื้นฐานได้แต่ว่าพอเราเทรดไปปุ๊บอะเทรดแล้วเราเสียเราก็รู้ว่าจริงๆมันใช้มากกว่าความรู้ใน
อืม
YouTube
อืม
เออที่จะมาเทรด
เออแต่แต่แต่พอมามาเป็นปัจจุบันตอนเนี้ยทำให้ซีรู้สึกว่าการเทรดแม่งอันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าซีตกผลึกอย่างหนึ่งไว้ตรงที่ เชื่อไหมว่าเจ็ดปีที่แล้วหกปีที่แล้วอ่ะซีก็เทรดแต่แบบเนี้ย เออแต่ ผมเชื่อว่าทุกคนจะเป็นที่แบบเข้ามาเริ่มเทรดแล้วมันต้อง มันต้องแบบต้องรู้เยอะต้องต้องยากต้องต้องเจ๋งต้องอะไรอย่างเงี้ยเชื่อแต่แต่ว่าเชื่อไหมตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยหลังจากเริ่มต้นตอนนั้นอะเออซีซีกลับไปเทรดแบบปีแรกที่ซีเทรดไปแต่ทั้งทั้งที่ซีแม่งวนมาหมดเลยแบบไปแม่งมาหมดแบบการเทรดนู่นนี่นั่นแบบเทรดหลายๆอย่างที่เขาบอกรู้สึกว่ามันแบบมันยากอะ
อืม
เออซีก็ลองสุดท้ายแล้วมันมันก็ได้นะได้เทรดจนสุดท้ายแล้วมันก็กลับมากลับมาเหมือนปีแรก
ใช่เพราะว่า
เออ
ลิงก็จำวันที่แบบเทรดได้วันละหลายพันอะ
อืม
ถึงแบบกระทั่งเทรดได้วันละเป็นหมื่น
อืม
จนพอโตไปหลักแสน
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยในช่วงวิกฤตแบบเนี้ยหรือว่าเราจะกลับมาตั้งตัวได้จริงๆว่าครอบครัวเรา เออหรือนี่จะเป็นโอกาสที่แบบ
อืม
เป็นอาชีพที่ซีหาเลี้ยงดูแลครอบครัวเราได้จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายพอเทรดไปสักพักหนึ่งมันก็
อืมตอนนั้นน่าจะน่าจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่ที่คัดหนักที่สุดในชีวิต น่าจะคัดทิ้งไปประมาณประมาณสามแสนเออคัดเองกับมือเลยคือจำได้ว่าวันนั้นอะพอร์ตมันประมาณประมาณหกเจ็ดแสนแล้ว
อ๋อ อืม อืม
เออแล้วเหมือนเราก็ไปติดนิสัยการการแก้พอร์ตเออแล้วมันแบบมันติดลบมาแล้วจำได้เลยว่าแก้จนมันติดลบประมาณเกือบหมื่นเหรียญแล้วคือแบบในใจตอนนั้นอะช่างคิดแล้วว่าปล่อยปล่อยแม่งหรือกูจะ cut แล้วเอาใหม่ดีวะ เออตอนนั้นอะตอนแรกไม่ไม่ไม่ได้กะว่าจะ cut ด้วยซ้ำนะต้องบอกว่าวันนั้น ตอนนั้นน่าจะน่าจะมีลูกแล้วเออแล้วต้องไปส่งต้องขับรถกลับไปส่งอิงที่บ้านเพราะว่าเหมือน
ใช่
มันเป็นข้อกำหนดของครอบครัวเราอะที่แบบเสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านอะไรเงี้ยเออก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันน่าจะ
อืม
น่าจะสักประมาณสามสี่ทุ่มแล้วเออออเดอร์นั้นนะจำได้เลยว่าซีกดกด cut เองกับมือแล้วร้องไห้
ใช่จำได้
เออเพราะเพราะคิดว่า พอร์ตเนี่ยแม่งจะเปลี่ยนชีวิตเราแต่สุดท้ายแล้วแม่งแม่งไม่ได้เราไปเราไปแก้เราไม่ยอมอืมแล้วนั่งจำได้เลยว่าอิงเดินเข้ามาแล้วบอกว่าออกไปก่อนเออจำได้แบบไล่เลยว่าออกไปก่อนขอขออยู่คนเดียวอืมซึ่งอันนั้นก็น่าจะเป็นเป็นครั้งครั้งเดียวเลยที่ที่ขาดทุนหนัก
อืม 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 คือ
ๆเออแล้วก็อะพอร์ตมันประมาณประมาณหกเจ็ดแสน
อืม
ก็เลยก็เลยตัดทิ้ง พอมันเหลือแค่ประมาณสองสามแสนอ่ะ
อ่า อืม
ก็เลยตัดสินใจกูไม่เอาละ ไม่เทรดก็เลย
<laughs>
ถอนเงินออกมาเที่ยวเลย เดินช้อปปิ้งเลยเข้าแบบเข้าช็อป Adidas ช็อปไนกี้ซื้อเสื้อผ้าตัวสองสามพันแบบเออใช้แบบใช้แบบกูไม่สนแล้วอะกูจะใช้กูใช้ตังค์บ้างกูหาตังค์มาเดี๋ยวไม่อยากให้มันเออ
อ๋อเป็นแบบ สภาวะเครียด
นั่นแหละ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งบำบัด
แต่ก็หลังจากนั้นมาก็ต้องบอกว่าแม่งกลายเป็นว่า ดำดิ่งเลยนะ จากที่แบบไป เนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าตัวละสองสามพันแล้วก็ทิ้งห่างยาวเลย
อืม
สองสามปีเลยไม่เคยไม่เคยมีชีวิตแบบนั้นอีกเลยก็น่าจะเริ่มแย่ไปเลยนะพอแบบพอร์ตมันเหมือนเราแบบมันเหมือนยังไงเดียมันเหมือนแบบเรากำลังจะดีแล้วมันล้มแล้วเราไม่กล้าลุกกลับมาแล้วอะ
อืม
น่าจะเป็นตอนนั้นอืม
เป็นตอนนั้นจำได้ว่าแบบเป็นตอนที่คัดหนักมากแล้วก็ แล้วก็อิงก็ถามจำได้ว่าอิงถามทีว่า
อืม
ไม่เทรดแล้วเหรอ
อืม
ตอบว่ายัง
อืม
แต่ก็คนเดียวว่ายังคิดว่าตอนนั้นน่าจะไม่พร้อมด้วยสภาพจิตใจ อะไรหลายๆอย่าง
แต่แต่พอมาเป็นแบบเรื่องของการเทรดอะซีชอบนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนน่าจะน่าจะชอบน่าจะนักเทรดน่าจะเคยได้ยินอะซีชอบพูดว่าแบบเวลาที่เราแบบเสียเยอะๆอะแล้วมันหยุดเทรดไปอะซีชอบแบบให้หัวสมองมันโล่งแบบกลับมาเป็นแบบเด็กเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งอะที่เป็นแบบ beginner อีกรอบหนึ่งอะ
อ่า อ๋อ
เออเรารู้สึกว่าเราแบบเราจะเทรดแค่แบบอะไรที่มันง่ายๆเทรดแบบเรียบๆเออแล้วสุดท้ายแล้วมันวนอย่างนั้นอะเลยรู้สึกว่าอันนี้พอเบื่อทุกคนเลยก็ได้ถ้าแบบตอนนี้ใครรู้สึกว่าแบบกำลังแบบสับสนรู้สึกว่าเราแม่งไม่ใช่ทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
จริงๆตอนเนี้ยหยุดไปก่อนก็ได้อย่าเพิ่งรอให้พอร์ตมันเสียหายนะหยุดไปเลยแล้วหยุดไปแบบสักสามสี่เดือนอะให้รู้สึกว่าสมองเรามันมัน blank ให้รู้สึกว่าเราเราเป็นคนโง่ในเรื่องการเทรดไปเลยอะเออแล้วแล้วกลับมาลองเรียนรู้ใหม่ที่แบบตอนแรกปีแรกเราเทรดยังไงเราก็เทรดแบบนั้นอะ อืมอันเนี้ยเชื่อผมเพราะผมผ่านมันมาแล้ว ผมกลับมาตอนนี้ผมกลับมาเทรดแบบที่ผมเคยเทรดเมื่อปีแรกเลยนะนี่ผมใช้แค่เนี้ยที่ทุกคนเห็นตามหน้าเพจแต่ว่าอ่ะแต่ก็มีช่วงอีกช่วงหนึ่งที่ที่ซีไปเล่น อี เอ
อ๋อใช่
อ่าแต่ว่าตอนนั้นก็ต้องบอกว่าอ่ะแตกกับ อี เอ มาหลายรอบแล้ว แต่มันมีครั้งหนึ่งที่รู้สึกรู้สึกเรารู้สึกมั่นใจเออตอนนั้นซีไปไปกู้สหกรณ์ของของโรงแรมมาของมหาลัยเออก็กู้มาประมาณหมื่นห้า
อืม อืม
ก็คิดว่าพอร์ตนี้แหละแม่งแบบจะเปลี่ยนชีวิตเราอีกรอบหนึ่งแหละเออจากที่แบบมันเสียไปรอบนั้นนะแล้วกลับมาอีกแบบมันมีฮึดอีกรอบหนึ่งกลับมาเออแต่ว่าฮึดกลับมาด้วยด้วย
ต้องเปลี่ยน อืม
อี เอ
อืม
ไม่ได้แบบด้วยเทรดเองเพราะเรารู้สึกว่าแม่งเทรดเทรดเองแม่งเหนื่อยชิบหาย เออผมต้องมั่นใจนะว่าคนที่ใช้ อี เอ อะหรืออะไรพวกเนี้ยที่แบบเป็นระบบพวกเนี้ย
อืม
เขาจะไป test มาแล้วแบบว่า test จนรู้สึกว่ามั่นใจอ่ะอืม
อ่าแล้วค่อยมาลงพอร์ตจริง
ใช่ซึ่งซีก็เหมือนกันซีแม่งนั่ง test นั่ง test ทั้งวันทั้งคืนมีเวลาว่างก็ test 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 เออจนรู้สึกว่ามันแหละตัวนี้แหละเออเราเอาก็เลยเนี่ยตัดสินใจไปกู้เลยกู้ปุ๊บกลับมาลงพอร์ตจริงสองวันพอร์ตแตก เออแต่ตอนนั้น down มาก
ใช่เพราะว่าอิงจำได้วันนั้นนะถามว่าพอร์ตเป็นไงบ้าง
อืม
ก็ไม่ตอบ
อืม
ไม่ตอบอยู่อาทิตย์หนึ่งอ่ะกูจำจำได้แม่น
อืม อืม
ไม่ตอบอยู่อาทิตย์หนึ่งจนแบบต้องถามต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าพอร์ตแตกแล้วใช่ไหม
อืม
อ่าซีถึงได้ตอบว่าใช่
อืม
แต่หลังจากผ่านไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะเหมือนตอนนั้นก็คือเหมือนค่อยพร้อมที่จะบอกเหรอหรือว่ายังไง
อืมไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นพอร์ตเหมือนพอร์ตคาดหวังอะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงแบบทำไมไม่บอก อ๋อ
เออแต่แม่งไม่ได้มันไม่ได้ตามหวังอะจริงๆตอนนั้นจริงๆพอร์ตรวมอะมันเป็นพอร์ตพอร์ตพัน
อืม
อืมแต่อะพอร์ตพันนี่คือแบบประมาณสามหมื่นกว่าบาทแต่ซีกับเพื่อนอาหารกันเออคนละครึ่งเพราะว่าเหมือนแบบ
อ๋อ
อี เอ ตัวนี้แม่งแบบมัน fix ว่า ควรเริ่มที่พันหนึ่งนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่มีทุนไง
อืมก็
กู้ได้มาแค่หมื่นห้านั่นแหละก็ก็เลยหารกับเพื่อน
อืม
นั่นแหละก็เสียหายทั้งคู่แตกคู่
แตกคู่ แล้วพอแตกปุ๊บตอนนั้นพอแตกปุ๊บเงินของสหกรณ์ก็คือหมดแล้วจำได้ว่าเราไม่มีเงินก้อนแล้ว
ใช่เพิ่งกู้มา เพิ่งกู้มาเออ
เราไม่มีเงินก้อน
ตอนนั้นก็น่าจะน่าจะอันนี้ก็บอกเผื่อทุกคนเลยก็ได้คือผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมี feel ที่แบบแม่งไม่ไหวแล้วอะ
อืม
เออซึ่งก็ต้องบอกว่าพอร์ตนั้นนะเป็นพอร์ตที่ผมคิดว่ามันจะมันจะเปลี่ยนชีวิตผมแต่แม่งคนละทางอะเอออันนี้ผมไม่เคยเล่าเลยนะแล้วก็ในสารคดีก็ไม่ได้เล่าด้วยคือผมนั่งนั่งทำงานหน้า front อะแล้วร้องไห้ตลอดเลยแบบถ้าช่วงเวลาไหนมันไม่มีแขกเข้ามานะคือต้องบอกว่าโรงแรมที่ผมทำอะแขกมันน้อย เออมันมันเลยมีเวลาร้องไห้
อืม
<laughs> มันเลยเวลาร้องไห้เออนั่นแหละเออแล้วพอแบบมันไม่มีแขกเข้ามาเช็คอินอ่ะก็เนี่ยนั่งแบบนั่งนั่งดูนั่งอะไรเงี้ยเออจนแบบ ร้องไห้จนแบบผมว่าทุกคนน่าจะเคยอ่ะถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยอ่ะหรือหรือรุ่นเราเนี่ยแหละน่าจะเคยเห็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่ะที่มันมันชื่อว่ากลุ่มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเราจะให้กำลังใจกันและกันอะไรเงี้ยเออทุกคนก็จะไปพิมพ์กันกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่แบบไปพิมพ์กันเลย
อื ม ไม่มีใครตัดสินใครอันนั้น
เออไม่มีใครตัดสินใครซึ่งผม ผมก็พิมพ์ไปเลยว่าแบบผมไม่ไหวแล้วผมแบบมีเงินสุดท้ายแต่ว่าผมทำมันพังด้วยนั่นอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเออซึ่งตอนนั้นอ่ะเออตอนนั้นผมคิดสั้นเลยพิมพ์ลงไปประมาณสิบเกือบเกือบยี่สิบบรรทัดอะแต่ก็ไม่ได้กดพิมพ์ลงไปมันรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบชอบไต่ตองคิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็พิมพ์ไปแล้วแต่ก็ไม่ได้กด
คิดสั้น
enter คิดว่าเหมือนเหมือนเราเหมือนเราเตรียมตัวเตรียมใจที่ที่จะแบบเออคิดสั้นแบบนั้นไปแล้วอะโดยที่แบบไม่ได้สนแล้วใครมันจะพูดอะไรมาแต่แค่แบบเหมือนมันก็มีการเหมือนแบบยังไงอะเหมือนหลอกตัวเองอะว่าถ้าเราพิมพ์ลงไปอะมันน่าจะมีคนให้กำลังใจเรานะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบผมเป็นคนไม่ค่อยจู้จี้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบไม่ได้สุงสิงกับใครอะก็เลยคิดว่าเอ๊ะใครจะมาบอกเราก็ไม่ไม่จำเป็นว่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ว่าก็สุดท้ายเราก็ไม่ได้ไม่ได้พิมพ์ลงไปอืมแล้วก็ช่วงนั้นก็มีหนังเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นที่เป็นซีรีส์ของเกาหลีปะหรืออะไรไม่รู้ X Eighteen Again
อ๋อ Eighteen Again
อืมใช่อันนั้นอ่ะ
หนังที่แบบเป็นหนังที่เข้ามาในช่วงเวลาที่เหมือนแบบว่ามันตรงกับจังหวะชีวิตเราที่เราเพิ่งมีลูกเล็กพอดีเราสู้ชีวิตอยู่อะไรเงี้ย
เออ อืมเนี่ยถ้าใครถ้าใครเคยดูแล้วแบบใครเทรดด้วยแล้วแบบรู้สึกว่าท้อนะแล้วแบบอ่ะผมผมรู้สึกว่าท้อแล้วมีลูกด้วยแล้วกันอ่ะ
แม่ง
ลองลองไปดูหนังเรื่องนี้เลย Eighteen Again เออเนี่ยหนังเรื่องนี้มันทำให้ผมจำอ่ะพูดตรงๆว่าผมจำไม่ได้นะว่าทำไมผมถึงกลับมาเทรดอีกรอบแต่ผมจำความรู้สึกได้เล็กๆว่าหนังเรื่องนี้มันทำผมร้องไห้ทุกตอนแล้วทำให้ผมรู้สึกว่า ผมควรจะกลับมาดูแลลูกอ่ะเออไม่ไม่ควรคิดไม่ควรคิดสั้นอ่ะ
ใช่ หนังเรื่องนี้คือร้องไห้เหมือนหมาเหมือนหมาถูกเอฟจริง
จริงอุ้ยจริงๆนะผมเชื่อเลยว่าใครใครอยากร้องไห้นะใครมีลูกอะต้องต้องเน้นว่ามีเพราะไม่นั้นมันไม่งั้นมันจะไม่อินถ้าใครมีลูกผมไม่ให้ไปดูเรื่องนี้เลยถ้าไม่ร้องไห้อะมาหาผมได้เลย
ตอนนั้นนะเออ อืม
<laughs> เออ
มานั่งร้องด้วยกันนะ
เออจริงนั่นแหละแล้วมันก็เลยน่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราเลิกคิดสั้นอืมแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ต้องบอกว่า detail ตรงนั้นจำไม่จำไม่ค่อยได้แล้วว่าทำไมกลับมาอีกรอบน่าจะหลายเดือนอยู่เหมือนกันที่มันต้องกลับมาคือที่มันกลับมาต้องกลับมาเพราะว่ามันไม่มีทางออกอะ ตอนนั้นต้องบอกตรงว่าการเทรดมันไม่ใช่ทางเลือกของผมมันไม่ใช่ทางเลือกของซีอืมมันคือทางรอดแล้วก็เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
อืม อืม เขาจำได้ประโยคนึงที่ซีบอก
อืม
คือตอนที่จะมาเทรดเหมือนเป็นประโยคที่เหมือนเพิ่มความเชื่อมั่นในตอนแรกที่เขาเชื่ออยู่แล้วอะ
อืม อืม
เรียกบอกว่าให้เชื่อเขาเหอะ
อืม
มันเชื่อเขาเหอะ เขาไม่เก่งอะไรเลยเขาไม่ได้เก่งอะไรหลายอย่างหรอกแต่เนี้ยเขามั่นใจเขามั่นใจจริงๆเขาเก่งจริงเชื่อเขาเหอะ
อืม อืม
อันเนี้ยก็คืออีกประโยคนึงที่รู้สึกว่าเออแม่งมันก็คือเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวซีเข้าไปมากกว่าเดิมจากที่รู้อยู่แล้วจากพฤติกรรมจากที่เราเห็นพฤติกรรมอะ
อืม
ว่าเออทำแบบนี้แบบตั้งใจจริงอะจริงๆก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบยัง support ตลอดถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไม่ได้เห็นผลลัพธ์อะไรแบบ
อืม อืม
พุ่งปังเลยตั้งแต่แรกอืม
โอเคอ่ะแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยซีซีถามอีกนิดนึงเผื่อเผื่อเอาไปเผื่อมีเผื่อมีคนดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอออยากเอาไปปรับใช้บ้าง
อืม
ตอนนั้นที่ รู้สึกว่าต้องต้องต้องแบ่งเงินมาให้เราอะ เอออันเนี้ยจัดการยังไงบ้าง
หมายถึง
จริงๆตอนนี้ซีไม่รู้นะอาจต้องบอกตรงบอกทุกคนเลยว่าผมไม่รู้เรื่องการจัดการของเงินของอิงเลยคือผมขอไอ้นี่ก็มีให้ผมตลอดอ่ะ <laughs> ผม ผมก็ไม่รู้เขาจัดการยังไงเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวอืมซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องบอกว่าเป็นนิสัยเสียของผมเลยที่ขอเมื่อไหร่ผมก็ได้แต่ไม่ได้แบบขอสุรุ่ยสุร่ายนะขอในการของแบบในเรื่องของการเทรดแบบเออมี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 เหตุผลให้เขาว่าแบบเราขอทำอะไรแต่เขาก็ให้เราตลอดทั้งทั้งที่แบบแต่ลูกก็ต้องเลี้ยงอะไรก็ต้องเลี้ยงคือตอนที่ผมออกมามันมันไม่ได้มีเงินเข้ามา ก็ใช้เงินเขาอย่างเดียว อืมอ่ะอาทีเนี้ยมาลองลองแชร์ให้แบบเพื่อนๆพี่ๆนักเทรดดูหน่อยดิว่าเราตอนนั้นเราจัดสรรยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ออกมาใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะขอเท้าความกลับไปก่อนก็คือตอนนั้น หลังจากที่ทำขนมใช่ไหม
อืม
พอทำขนมเสร็จแล้วขายของมันก็จะมีช่วงที่อิงอะไปเรียนเหมือนกันไปแบบเรียนลงทุน
อืม
เรียนลงทุนหุ้นเหมือนกัน เออแล้วตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออเออมันดูน่าจะเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอลูกเข้าโรงเรียนน่ะ ตอนนั้นอะลูกเข้าโรงเรียนได้ก็เลยไปหางานทำงานประจำที่ได้อะเงินเดือนมันก็คือสูงขึ้นมา
อืม อืม
สูงเลยค่ะพอเงินเดือนสูงปุ๊บอะไรมันก็เลยเหมือนกับว่าประกอบกับเงินที่ซีมีใช่ป่ะเราก็เลยมารวมกันแล้วก็
อืม
จัดแจงเป็น ค่าใช้จ่ายว่าจะยังไง
อืม
จนตอนนั้นน่ะซีมาบอกว่าขอลาออกจากงานได้ไหม
เออเอออันนี้อันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ถามเพื่ออะไรที่ ทำไมตอนนั้นถึงถึงกล้าให้ซีออกทั้งทั้งที่แบบเงินซีเงินเดือนหมื่นห้าเทรดก็อ่ะได้ขึ้นมาหน่อยเทรดเทรดมาได้มันละสองสามหมื่นแต่แบบมันยังแบบอ่ะตอนตอนตัดสินใจยังไงที่เออออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เว้ยตอนนั้นก็ยื้ออยู่ตอนแรกอ่ะก็ยื้ออยู่ว่าจะออกจริงเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งออกเลยแบบเศรษฐกิจแบบนี้มันน่ากลัวนะเออค่าใช้ค่าใช้จ่าย
อืม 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 เพราะมันเป็นช่วงโควิดด้วยนี่ใช่ป่ะเออ
โควิดใช่ บอกก็จะแบบคิดก่อนคิดดีๆจำได้ว่ายื้ออยู่เดือนสองเดือนน่ะว่าเอออย่าเพิ่งแบบหุนหันพลันแล่นอดทนดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วเสร็จแล้วก็เอ้ยจำได้ว่าว่าครั้งสุดท้ายที่ซีมาขอคือหลังจากที่เราอะไปกินส้มตำที่บ้านเพื่อน
อ๋อโอเค
จุดนั้นถึงตัดสินใจว่ายอมให้ออก
เออเอออันนั้นอันนั้นกันอันนั้นกันเนี่ยเหมือนกันอืม
เออ ใช่ก็คือมันมีอีเวนท์ที่แบบว่าขอขอมาหลายขอออกมาเทรดขอออกมาเทรดแต่ก็ยังยื้ออยู่แบบเอ้ยเราต้องลองดูก่อนนะว่ามันมันได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นน่ะเงินมันก็ตึงอ่ะ
อืม อืม อืม
ถึงเงินเดือนมันสูงอ่ะแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายลูกอะไรหลายอย่าง
อืม อืม
เออจนแบบ
แล้วตอนนั้นได้แบ่งแบบสมมติว่าอันอันนี้เผื่อเผื่อพี่ๆเขาแบบอยากรู้ว่าอ้วนได้จัดจัดสรรไหมว่าเงินเทรดเท่านี้เงินลูกเท่านี้เงินอะไรเท่านี้
เงินเทรดเนี่ยอะมีพอเงินมาปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีเงินที่ต้องแบ่งออกไปเป็นกองของค่าใช้จ่าย
อืม อืม
ค่าใช้จ่ายคือรายเดือนฟิกคอร์ใช่ไหมแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายของลูก
อืม อืม
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือเป็นเงินเก็บ
อืม
อืมที่จริงก้อนที่สี่มันต้องเป็นเงินลงทุน
อืม
เงินลงทุนเนี่ยมันจะมีแบบมาได้บางเดือน
อืม
แล้วแต่การใช้ชีวิตของเดือนนั้นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
เงินเก็บเงินเก็บที่แบบว่าเก็บแบบนิดๆหน่อยๆมาปุ๊บก็คือเก็บไปกองไว้เก็บไปกองไว้อย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งตลอดเหมือนนกรู้อ่ะ
อืม อืม อืม
พอเก็บเงินที่กองไว้ได้ก้อนหนึ่งอ่ะจะแบบขอเงินไปเทรดหน่อย
อืม อืม โอเค
<laughs> ต้องไปเปิดพอร์ตหน่อยเออแล้วก็เลยแบบให้เพราะว่าจริงๆเราก็ยังเชื่อว่าโอเคเงินก้อนเนี้ยมันจะเพิ่มพูนออกมาได้มันจะออกดอกออกผลน่ะ
อืม
เออแล้วอีกอย่างคือการพอเราไปเรียนการลงทุนมาใช่ปะเราก็เลยรู้ว่าถ้าเราไม่ลงทุน
อืมเอาเพราะว่าเออเพราะว่าตอนนั้นที่ออกจากงานมาอิงไปเรียนหุ้นมาด้วย
ใช่
อืม
ก็คือถ้าเราไม่ลงทุนอะเงินก้อนนี้มันจะไม่งอกเงย
อืม
เออแล้วมันก็เหมือนกับเราแบบ invest ในตัว C อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่เอาเงินไปลงหุ้นอะไรอย่างเงี้ยอิงเอาเงินไปลงทุนในตัว
อืม
C
แสดงว่ามีมูลค่า
ประมาณหนึ่ง
โอเค
<laughs> ก็แหละก็เลยเป็นความเชื่อว่าเอ้ยมันมันต้องมีมันต้องได้ถึงแม้มันจะเฟลหลายรอบแต่แบบ
อืม อืม
มันต้องได้ดิเราพยายามเรามุ่งมั่นขนาดเนี้ยเออแต่เงินอันอื่นมันก็ตึงมือนะ
อืม
ว่ามีทั้งค่าเทอมค่ากินค่านมค่าเดินทางอะไรเงี้ยก็ต้องเรียกว่าประหยัดเอา
อืม แล้วแล้วอืม แล้วถ้าให้แนะนำแนะนำแบบ คือพี่ๆที่แบบเออเขาแบบเออเห็นเราแบบเพราะว่าเราเห็นในสารคดีเราแบบมันก็มีการล้มลุกคลุกคลานใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ได้แบบละเอียดลึกอะถ้าเนี้ยสมมติว่าอิงต้องบอกว่าอิงเป็นคนที่แบบอยู่เบื้องหลังของซีเลยเน้นๆเออ
อืม <laughs>
อันเนี้ยถ้าแบบอยากแนะนำสมมติว่าแบบคนที่เขาตึงแบบเราอะแบบตอนเนี้ยที่เราเล่าอยู่ตอนเนี้ย
เขาตึง
อยากแนะนำอยากแนะนำอะไรไหม
ก็คงจะแนะนำคือแต่ละคนมันก็จะมีวิธีการจัดสรรเงินของตัวเองอะ
อืม
money management อะไม่เท่ากันใช่ปะ
อืม อืม
ก็คงจะทำได้แค่บอกว่าเราไม่ต้องไปแบบ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเยอะสมมติว่าสมมติว่าเราตั้งใจว่าเฮ้ยเรามีความรู้เราอยากจะลงทุนใช่ปะ
อืม อืม
แต่เราไปเปรียบเทียบกับคนที่เขามีเงินเดือนที่เยอะมากๆแล้วเขาลงทุนอะเราไม่สามารถมีเม็ดเงินเท่านั้นได้
อืม อืม
เออเราก็ต้องจัดการการบริหารความเสี่ยง
อืม
ในพอร์ตเล็กๆของเรา
อืม
ซึ่งถ้าพอร์ตที่โตขึ้นมันก็จะเป็นวิธีการบริหารความเสี่ยงในอีกแบบหนึ่งแต่อิงก็ไม่ได้เป็นคนแบบบริหารเงินเก่งอะไรนะเจออะไรก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะเออบางทีเงินก็ช็อตอยู่
อืม อืม อืมเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริงผู้หญิงทุกคนเป็น
เออ
<laughs> แต่ก็แบบเรารู้ว่าถ้ามาปุ๊บอะหลักๆเลยอะอันเนี้ยต้องมี
อืม
อันเนี้ยขาดไม่ได้เราก็ต้องจัดไปส่วนนั้นก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเงินที่จะต้องมาใช้กินเที่ยวกินเล่นหรือลงทุนอะมันจะต้องเป็นส่วนที่เหลือจริงๆแล้วถ้าเงินตรงนี้ไปปุ๊บเราต้องรู้ว่าอิงก็รู้ว่าถ้าอิงเอาเงินตรงเนี้ยไปทำนี้ปุ๊บไลฟ์สไตล์เราจะเปลี่ยนไปยังไง
อืม อืม อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนตาม
อืม
อืมมันก็เหมือนกับคนที่เขาหยอดกระปุกไว้หลายๆกระปุกนั่นแหละแล้วก็แบ่งไปตอนนั้นก็ประหยัดเรียกว่าประหยัดเลยอะโชคดีที่แบบเออที่ทำงานเขาเขามีสวัสดิการข้าวกลางวันให้ก็เท่ากับว่าวันวันหนึ่งอะค่าใช้จ่ายเราอะมันก็ลดน้อยลงไปมาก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 เลยเราก็ไม่ซื้อไม่ซื้ออะไรกินเลย
อืม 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 อืม
เออเอ้ยแต่เพราะว่าตอนนั้นยังคิดจริงนะว่าแบบ ถ้าอิงซื้อชานมไข่มุกกินสักหนึ่งแก้วอะ
อืม
มันจะกระทบอะไรกับครอบครัวบ้างในแง่ของลูกในแง่ของซี
อืม
ในแง่ของวิถีชีวิตของเรา
อืม
เออ ก็แบบ
แย่แย่นะดูแบบ
<laughs> เอ้ยตอนนั้นแบบตึงตึงมือจริงๆแต่ว่าตึงแต่ก็ต้องผ่านให้ได้อะถ้าตึงเราเทอะมันไม่ได้แค่จบแค่เราไงมันกระทบหลายอย่างมันเหมือนโดมิโนอะ
อืม
อืม
แล้วมันรอดไปได้ยังไงวะเนี่ย
เล่นแร่ <laughs> เสกเอา
<laughs> เออ
เออ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไงตอนนั้นนะเพราะว่าระยะเวลาก็หลายเดือนหลายเดือนมากเลยนะ
อืมโอเค ต้องบอกว่า ที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับที่พูดกันกับอีกเมื่อกี้ มันเป็นแค่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปอ่ะผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า turning point ของผมจริงๆว่าจุดเปลี่ยนของผมเนี่ย ทำไมถึง ตัดสินใจออกจากงานประจำแล้ว ทำไมต้องออก อ่าจริงๆแล้วมันเหตุผลมัน มันไม่ได้มีอะไรเหตุผลมันโคตรบ้าเลยผมบอกทุกคนเลยว่าเหตุผลหลักๆของผมที่ทุกคนได้ดูในสารคดีไปอ่ะ เหตุผลหลักของผมจริงๆอ่ะ นะมันต้องถ้าพูดว่ามันเป็นปัญญาอ่อนก็ได้ไหม
<laughs> มันเกิดจากความอยากเอาชนะ
เออมันเกิดจากความอยากเอาชนะ
คือแบบ อืม
อืมนั่นแหละก็เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าจุดของผมจริงๆที่ผมตัดสินใจออกจากงานประจำ มันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าที่มาให้มาคุยวันเนี้ยผมแค่อยากจะมาขยายความ ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังของผมเนี่ย มันมาจากไอ้คนคนนี้ <laughs> นะครับก็ เดี๋ยวไว้จะก็จะมีเนี่ยมันมันไม่จบแค่นี้นะครับจุดเปลี่ยนจริงๆผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้นะครับมันจะเป็น แรงบันดาลใจหรือเป็นแนวทาง ให้ใครบางคนที่แบบ มีครอบครัวเหมือนผมแล้ว มันต้องเป็นจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวอยากให้ติดตามกันไว้แล้วก็ชื่อรายการผมยังไม่ได้คิดนะครับก็
ช่วยคิดหน่อย
เออก็อยากให้ช่วยๆคิดกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า อยากจะให้ซีรีส์ตรงเนี้ยนะครับรายการเนี้ยมันชื่ออะไรนะครับก็พิมพ์มาได้เลยหรือ ใครอยากมีคำถามอะไรที่จะมาถามอิงนะครับว่าเขาพาผมรอดได้ยังไงแล้วผมรอด มาเป็นทุกวันเนี้ยได้ยังไงนะครับก็พิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวพบกัน อี พี ต่อไปแล้วก็อย่าลืมช่วยคิดชื่อด้วยนะครับบ๊ายบายครับ